นะครับต่างชาติเนี่ยมาลงทุนในประเทศไทยทะลุ 110,000 ล้านบาท เรียกว่าปังสุดๆเลย ตั้งแต่มกราคมถึงพฤศจิกายน 11 เดือนเนี่ยมีต่างชาติมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ย530 ราย ทะลุ 110,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับบอกว่าเพิ่มขึ้นและที่สำคัญครับเกิดการจ้างงานขึ้นมาใหม่นะครับถึงประมาณ 5,000 คนเลยทีเดียว โอ้โห ใน 110,000 ล้านบาทที่มาลงทุนนั้น บอกว่าเป็นต่างชาติที่มาลงทุนประมาณ 530 ราย มากที่สุดคือญี่ปุ่นครับ 137 ราย ลงทุนประมาณ 39,000 ล้านบาท อันดับ 2 ครับสิงคโปร์ 85 ราย 11,000 ล้านบาท อันดับ 3 เป็นอเมริกานะครับ 70 รายกว่า 3,300 ล้านบาท อันดับ 4 ก็ฮ่องกงนะฮะ 38 รายกว่า 8,400 ล้านบาท ก็จะเห็นนะครับท่านผู้ชมครับ อย่างฮ่องกงเนี่ยท่านนับจำนวนรายนี่น้อยกว่าอเมริกา แต่เงินลงทุนของเขาเนี่ยกว่า 8,000 ล้านบาทนะครับ และอันดับ 5 จีน ถ้านับตามจำนวนเนี่ยชาวต่างชาติที่มาลงทุนบริษัทประมาณ 25 รายนะครับ เม็ดเงินลงทุน 22,000 ล้านบาท คือถ้านับเม็ดเงินเนี่ยต้องบอกว่าจีนนี่เป็นอันดับ 2 นะครับ แล้วก็อันดับ 3 คือสิงคโปร์ เพราะฉะนั้นนี่ก็วัดง่ายๆเลยว่าเทรนด์ของชาวต่างชาติที่มาลงทุนอันดับ 1 คือญี่ปุ่น คือเรื่องของระบบกักเก็บพลังงานโรงไฟฟ้าแบบผสมผสานสำหรับใช้ในสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาซึ่งถือว่าเป็น1ใน 12 อุตสาหกรรมเป้าหมายในพื้นที่ EEC นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเมกะโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ EEC สนามบินอู่ตะเภาเป็นระบบกักเก็บพลังงาน ธุรกิจที่มาลงทุนมากเป็นอันดับ 2 ครับในรอบ 11 เดือนที่ผ่านมาคือขุดเจาะปิโตรเลียมในพื้นที่อ่าวไทยมาหานะครับพื้นที่ของน้ำมันละว่างั้นเถอะนะครับท่านผู้ชมครับ อันดับ 3 คือขุดลอกถมทะเลสำหรับโครงการท่าเทียบเรือมาบตาพุดเฟส 3 สถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่มีนักลงทุนชาวต่างชาติมาลงทุนกันเยอะ รวมถึงการพัฒนาเรื่องของประสิทธิภาพของแบตเตอรี่รถยนต์ด้วย อุตสาหกรรมธุรกิจต่อมาก็คือการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่มีคุณภาพ เพราะถือว่าอุตสาหกรรมผลิตยานยนต์ส่งออกไปทั่วโลกของประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ยังโตอย่างต่อเนื่องนะนี่ก็ถือว่ามาดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องให้คำปรึกษาต่างๆ และธุรกิจเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลแบบมหาศาลเลย Big Data นี่เรื่องของ IT 6 ธุรกิจที่ชาวต่างชาตินั้นมาลงทุนในประเทศไทยเป็นจำนวนมากนี่แหละนะครับท่านผู้ชมครับในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC ชลบุรีระยองฉะเชิงเทรานะครับมาดูครับชาวต่างชาติที่มาลงทุน 370 กว่าราย เงินลงทุน 110,000 กว่าล้านบาทเนี่ยปรากฏว่ามาลงทุนในพื้นที่ EEC 105 รายคิดเป็น 20% แต่ถ้าดูตัวเงินนะครับมาลงทุนในพื้นที่ EEC เนี่ย 48,000 ล้านบาทคิดเป็น 43% เกือบครึ่งของเงินลงทุนของชาวต่างชาติในช่วง 11 เดือนที่ผ่านมานั้น มาลงทุนในพื้นที่ EEC เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกชลบุรีระยองและฉะเชิงเทรานั้นอันดับ 1 คือญี่ปุ่น 42 รายนะครับเงินลงทุนประมาณ 24,000 ล้านบาทเศษๆพูดง่ายๆว่าเกินครึ่งนะครับของเม็ดเงินที่มาลงทุนในประเทศไทยของญี่ปุ่นเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่ EEC อันดับ 2 คือจีนครับ บริษัทที่มาลงทุนประมาณ 9 ราย เงินลงทุนประมาณ 10,000 กว่าล้านบาท พูดง่ายว่าเงินลงทุนครึ่งหนึ่งของจีนเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่ EEC และอันดับ 3 ก็คือสิงคโปร์ครับ 9 ราย เม็ดเงินลงทุนกว่า 2,000 ล้านบาท หรือคิดง่ายๆ ก็คือประมาณ 20%ของเงินลงทุนของสิงคโปร์ในประเทศไทยก็เกิดขึ้นในพื้นที่ EEC เพราะฉะนั้นนะครับพูดง่ายๆว่าณปัจจุบันเนี่ยเม็ดเงินลงทุนส่วนใหญ่เลยมาจากญี่ปุ่นและจีนเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นครับท่านผู้ชมครับก็มาดูครับว่าแล้วนะครับธุรกิจที่ชาวต่างชาติมาลงทุนในพื้นที่ EEC นั้นมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือศูนย์กระจายสินค้าระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นซื้อเยอะก็ต้องมีศูนย์กระจายสินค้าขนาดใหญ่ระหว่างประเทศ และต้องทันสมัยด้วย นอกจากนี้ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวเรื่องซอฟต์แวร์บริหารจัดการนะครับในโรงงานบริหารจัดการเรื่องคลังสินค้าต่างๆ พวกสต็อกต่างๆเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพโอ้ไม่งั้นเกิดการสับสนวุ่นวายใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นต้องมีซอฟต์แวร์บริหารที่มีประสิทธิภาพ และบริการด้านวิศวกรรม ในการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อดำเนินการทางด้านธุรกิจค้าขายอย่างมีประสิทธิภาพ เรียกว่าประเทศไทยเนื้อหอมเลย ตอนนี้ปังเลยนะครับ เพราะอะไรครับเนี่ยเพราะภาครัฐมีการส่งเสริมการลงทุนอย่างต่อเนื่อง ดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาติ ชาวต่างชาติที่มาลงทุนในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ พื้นที่ EEC ก็จะรับการส่งเสริมการลงทุนจาก BOI มีการยกเว้นเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคล และที่สำคัญก็คือเกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วย